สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก มิลเลนเนียม 36 ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูนะครับวันนี้ก็มี คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังอยู่กับบอสแม่ทัพเทพสวรรค์ผู้พิทักษ์ค้อน <laughs> นะครับก็ยังอยู่กับบอสตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะครับก็ยังล่าหาชุดอยู่น่าจะเป็น สัปดาห์สิ้นเดือนนะครับวันนี้สิ้นเดือนนะครับทำคลิปสิ้นเดือนแล้วก็ อาทิตย์นี้วันนี้ก็จะล่าเป็นวันสุดท้าย เพราะว่าอาทิตย์ต่อไปก็จะ เริ่มย้ายไปล่าบอส จักรพรรดิหลิงนะครับเพื่อจะหาป้ายช้างพอดีช้างยังขาดอยู่4ตัวเมื่อวานว่าจะดึงป้ายนะครับพอดีนึกว่าไม่มีคนมาซื้อ <laughs> ก็เลยใจเย็นอยู่นะครับเห็นเพื่อนขายที่ตลาด 70-80M นะครับว่าจะดึงสักป้าย2ป้ายนะครับพอดีเก็บหอมรอมริบค้าขายไว้แล้วนะครับพอมี M เล็กๆน้อยๆพอที่จะดึงป้ายได้สักป้าย2ป้ายนะครับทยอยดึงไปนะครับแต่ก็มีเพื่อนคนที่มีกระตังดึงไปก่อนแล้วนะครับเราก็ต้องไปออกแรงล่าเอง <laughs> นะครับเนาะสำหรับคนที่ดวงน้อยวาสนาน้อยแบบผมนะครับก็ต้องทำใจเอานะครับในการล่าบอสวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป เกี่ยวกับการตีผ้าคลุมนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะ หลอมซ้ำผ้าคลุมกันแล้วนะครับก็จะมีหลอมซ้ำผ้าคลุมนะครับพอดี มีผ้าคลุมใหม่มานะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะไปหลอมซ้ำ นะครับเวทหลอมซ้ำนะครับหลอมซ้ำเสื้อในนะครับหลอมซ้ำโล่ใหญ่แล้วก็หลอมซ้ำปลอกแขน หลอมซ้ำพวกเสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุม ปลอกแขนเสื้อคลุมนะครับเวทพวกนี้นะครับ drop จากบอสลิโป้นะครับเพื่อนที่คนไหนที่อยากได้นะครับก็ตีบอสลิโป้ตีรอบ2รอบก็น่าจะ drop ครบหมดแล้วนะครับสำหรับเวทหลอมซ้ำพวกเสื้อคลุมเสื้อในนะครับพวกนี้นะครับส่วน พวกหลอมซ้ำเกราะชั้นยอดนะครับเวทหลอมซ้ำเกราะชั้นยอดที่มีขายกันในท้องตลาด 9M 10M มั่งถ้าเพื่อนคนไหนไม่อยากซื้อนะครับน่าจะล่าประมาณวัน2วัน3วันก็อาจจะตกนะครับหรือนะครับถ้ามีหลายตี้ก็อาจจะวันเดียวก็ได้นะครับก็คือล่า quest level Control M นะครับ ล่า quest level ลง quest level 90นะครับ มังกรไฟนะครับตรงนี้นะครับนี่ นะครับ quest มังกรไฟเลเวล90นะครับจะตก เวทหลอมซ้ำเกราะชั้นยอดนะครับแล้วก็หลอมซ้ำอาวุธชั้นยอดแล้วก็หลอมซ้ำม้าชั้นยอดนะครับก็จะอยู่ที่ quest ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่หาที่ลงอยู่นะครับคือไม่อยากซื้อนะครับเห็นเพื่อนบางคนเขาลงทุกวันเขาได้เป็น10 20 30คือเขาได้เป็นกองนะพูดง่ายๆคนที่เขาลงประจำช่วงยุคใหม่ๆแรกๆนะครับผมก็ลงผมได้แล้วผมก็เลิกลง <laughs> นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่หาลงอยู่นะครับพอดีอยากลงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ในการหลอมก็ต้องหาแร่ก่อนนะครับ ถ้าชั้นยอดไม่น่า ชั้นยอดไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นนะครับ เป็นหินอีกอันนึงนะครับ ผมไม่ได้เดินหาไว้นะครับ พอดี คิดอยากจะทำคลิปก็เลยนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งมาเปิด เอาอีกตัวหนึ่งเอามาใส่นะครับ พอดีก็อยากซื้อของในตลาดนะครับ เพื่อเป็นการอุดหนุนเพื่อนๆที่ขายของในตลาด จะได้มี รายได้เยอะๆ <laughs> หินก้อนละแสน <laughs> จะซื้อกี่ก้อนเชียวนะลุงก็ว่าไปเนาะนะครับ สำหรับร้านผมนะครับ ร้านชื่อร้านมโนบุนากะนะครับ ใครที่เจอของในร้านนะครับ อยากได้ของก็ทักมานะครับ ราคาอาจจะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าผมน่าจะเป็นคนที่ขายของถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วล่ะ <laughs> นะครับ มีอะไรก็ทักกันมานะครับ เห็นของที่ตั้งแบบเงินไม่เยอะอะไรไม่เยอะก็ทักกันมานะครับ ยินดีนะครับที่จะลดราคานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้ของที่อยากได้นะครับ ก็ว่ากันมาเนาะนะครับ ก็ตามความเหมาะสมกันแล้วกันนะครับ เวลาจะหาไม่ค่อยมี เวลาจะหาไม่ค่อยมี นะครับ บางทีเห็นกองเป็นภูเขาเลากาอยู่นะครับ 400-500 อัน 9M มันไม่มีรู เวลาตีเสร็จปุ๊บหาเจอพอดี น่าจะต้องเอาตัวนั้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หายสัก 4-5 ตัวเผื่อมี อยู่ในเอ่ย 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 มา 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 ตอนนี้ของนะครับ ในการย่อยของนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือเมื่อเราย่อย ชุดเลเวล 135 130 เนาะ เลเวล 130 เราก็จะได้ ยันกันระเบิดมานะครับ ยันกันระเบิดมา โอ้โห โจมตี 45 ท็อปมั้งเนี่ยครับเนี่ย ถ้าบวกพลังป้องกัน 14 ไม่รู้ว่าท็อปหรือเปล่านะครับ 14 15 หรือเปล่านะครับ นะครับ มีตังซื้อเก็บไว้นะครับ ของดี <laughs> ใครมีตังนะครับ เฉพาะหินโจมตีนี่ หยกโจมตี 45 นี่ก็ ถ้าพูดเป็นเงิน M ก็ประมาณสักเท่าไหร่ เกือบ 200M แล้วนะครับ เฉพาะเงิน M นะครับ เฉพาะ M เนี่ย นะครับ เงินเฉพาะค่าหยกเขานี่นะครับ พอตั้ง 400 กว่า กว่าเขาจะตีบวก 15 ติดอีกนะครับเนาะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็เหมาะสมกับราคานะครับ เหมาะสมกับราคาของที่เขาทำมานะครับ แต่ผมอยากได้เลือดมากกว่า <laughs> เอาสายลาบอสว่าไปนู่นเลยนะครับ อ้าว ไม่มีจริงๆเลยเพื่อนๆนะครับ อ่ะ นะครับ ไอ้เราก็แป๊บๆบีมแบม นี่ครับ เครื่องป้องกันชั้นยอด ชั้นยอดโบราณไม่ใช่ละนะครับ อุปนี่ไม่ใช่ นึกว่าใช่ละ ครับ เข้าไปดูนะครับ พืช หัว20 บัตรมังกร ก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครขายราคาอย่าไปว่ากันนะครับ คือราคาของต่างๆในตลาดเนี่ย เพื่อนบางคนก็อาจจะตั้งเล่นๆไปเอาของไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หลอมซ้ำเสื้อคลุมเห็นไหมฮะ มันจะใช้หินอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เครื่องป้องกันชั้นสูงนะครับ ป้องกันชั้นสูง ถ้าอันนี้เป็น3รู4รูนี่หลุสวยเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้มาเปิดให้กัน อยู่ไว้ชุบ <laughs> ตีบอสไปยืนเฝ้าเขา ไปรอชุบเพื่อนคนที่ตายตัวลุงปู <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปหาของแป๊บหนึ่งนะครับ หินนี้แน่เลย ชั้นยอด ชั้นสูงนี่นะครับ ตัวนี้แหละ ปกติก็จะใช้ตัวลุงภูเป็นตัวหลอมนะครับ สมัยก่อน พอดีหลังๆมานี่ตัวนี้นี่เขามีนี่นะครับ ก็เลยโยกเอาตัวนี้มาเป็นตัวหลอม ตัวนี้เขามีนี่นะครับ มีรางวัลคำอวยพรเซียนนะครับ พอดีตั้งแผงเราจะได้พวกนี้มานะครับ มีเยอะก็เลย เปลี่ยนจากตัวลุงภูเอามาเป็นตัวนี้ตีแทนนะครับ ถามว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันไหม ก็พอๆกันแหละครับ ความแหก คือดวงไม่ค่อยมีเนาะนะครับ เอาไปสัก30นะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้สักพันหนึ่งพันเอาไว้ทำกิจทหารขั้นต่อไปนะครับ ก็คงจะไม่ขายแล้วล่ะนะครับ ก็มองไปกิจทหารขั้น6ขั้นต่อๆไปนะครับ ทั้งขั้นต่อไปแล้วนะครับ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆล่าบอสนี่ก็เลยพอมีกำลังใจในการล่านะครับ เพราะว่าล่าเราล่าหาเหล็กนะครับ ของจะตกน้อยตกมากก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ มีเงินอยู่ 200M นะครับ ปัจจุบันนี้ว่าจะซื้อป้ายช้างนะครับ ซื้อไม่ทัน มานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็หลอมซ้ำผ้าคลุมกันเลยก็แล้วกันนะครับ หลอมซ้ำเสื้อคลุม อันนี้เขียวแล้วไม่หลอมนะครับ เราก็จะมาหลอมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เพื่อไม่ให้มันแหก คำอวยพรเซียนเราเยอะ เรามี 400 กว่านะครับ เราก็จัดไปนะครับ ขอออกท็อปนะ 14 15 ปัก อันนี้ขอออกท็อป 14 15 นะครับ ปัก นี่ อันนี้ไม่ต้องนะครับ ดีอยู่แล้ว เราก็มาชมกันนะครับว่า ผ้าคลุม จะมี2อัน ปั๊บ โอ้โห14แกม อันนี้13ก็โอเคนะครับ13ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการหลอมผ้าคลุมนะครับหลอมซ้ำผ้าคลุมเนาะนะครับหลอมได้ รอบหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนจะหลอมใหม่อีกรอบถ้ามันเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงเนี่ยถ้าเป็นสีแดงนี้เพื่อนก็ต้องกำเนิดให้เป็น2/0หรือว่า2อะไรข้างหน้านะครับจะได้หลอมซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับถ้าเป็น1/2จะหลอมซ้ำไม่ได้นะครับก็ตามนี้นะ <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ